สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ศุกร์ที่ 13 มีนาคม 2563 ครับ 8:54 นาทีครับ ผมจะพาทุกท่านไปดู Twitter นะครับ เกี่ยวกับการเดินเรียกร้องแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ ซึ่งเริ่มต้นขึ้นแล้วเมื่อเวลา 8:30 นาทีครับ นี่ครับ การจุดกระแสเริ่มต้นนะครับ ที่มีการรายงานประชาชนเดินทางไปเดินเท้านะฮะ พบกับประธานกมธ.นะครับ ต้องขอบคุณทาง iLawFX นะครับ iLawFX เมื่อ 8:30 ครับ ประชาชนทยอยมารวมตัวเพื่อเดินเท้าไปพบประธานกมธ.แก้ไขรัฐธรรมนูญที่รัฐสภาครับ มีตำรวจทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบกระจายตัว เดินเท้าครั้งนี้แจ้งชุมนุมตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ไปดูคลิปครับครับอันนี้ก็เป็นคลิปนะครับ อันนี้เมื่อ 28 นาทีที่แล้วนะครับ 28 นาทีที่แล้ว อันนี้เมื่อ 2 นาทีที่แล้วครับ 2 นาทีที่แล้วก็ 2 นาทีที่แล้วนะครับ 8:45 8:45 บรรยากาศบรรยากาศขบวนเดินส่งเสียงประชาชน แก้ไขรัฐธรรมนูญคสช.จะเดินเท้าจาก MRT กำแพงเพชรไปรัฐสภาเพื่อยื่นข้อเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับคสช.โดยรอบพื้นที่มีตำรวจสน.บางซื่อและตำรวจนอกเครื่องแบบประมาณ 30-40 คน และมีประชาชนเข้าร่วมประมาณ 200 คนครับ ไปดูภาพบรรยากาศหน่อยครับ ก็มีการถือป้ายนะครับ เบื่อรัฐธรรมนูญโจร รัฐธรรมนูญต้องมาจากประชาชนครับนี่ฮะก็เดินไปไกลนะกันนะครับ เห็นเขาบอกประมาณ 4 กิโลนะครับ ประมาณ 4 กิโล ถ้าเราดูจากแฮชแท็กตอนนี้นะครับ 8:57 นาทีนี่นะครับ ศุกร์ 13 นี่นะครับก็ Twitter ครช.นะครับ คณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนะครับ ก็มีการตั้งขบวนอยู่ 3 นาทีแล้วนะครับ ตั้งขบวนแก้รัฐธรรมนูญ ใต้ทางด่วนของกำแพงเพชรทางออก MRT เพื่อรอเพื่อนมาเพิ่มแล้วเดินไปรัฐสภาครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ 11 นาทีที่แล้วครับ 13 มีนาคมนี่ฮะ 8 โมง 8 โมงครึ่งบริเวณในวันที่กำแพงเพชรแถวที่ 1 เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบประมาณ 30 คนกระจายตัวคอยสังเกตการรอบๆที่นัดหมายการทำกิจกรรมครับ ดูภาพครับ รัฐธรรมนูญต้องมาจากประชาชนนะครับ อันนี้ 18 นาทีที่แล้วครับ สถานีกำแพงเพชรทางออกที่ 1 ประชาชนทยอยมาเรื่อยๆ เพื่อส่งเสียงแก้รัฐธรรมนูญครับ นี่ครับ ไม่เอาลงโม่หิน ไม่เอาลงโม่หินพวกนี้นะครับ อ๋อ อันนี้เป็น 45 นาทีที่แล้วนะครับ ถ้าเราเห็นตรงนี้ We Work We Walk ชวนเดินไปรัฐสภาส่งเสียงให้ดังชัดประชาชนแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ พบกัน 9 นาฬิกา MRT กำแพงเพชรเดินประมาณ 4.4 กิโล เดินประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง ถึงรัฐสภาเกียรติกายครับ ต้องเตรียมมาเองนะ ต้องเตรียมมาเองใส่เสื้อดำ ยำเผด็จการใส่รองเท้าสบายหมวกกันแดดขวดน้ำ หมดแล้วเติมใส่อุปกรณ์ป้องกันไวรัสโควิดนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ อันนี้ก็ตามนี่ฮะ แฮชแท็กนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็มีอันหนึ่งที่ผมแคปภาพไว้นะฮะ เป็นของ UDD Red นะฮะ เป็นกิจกรรม อันนี้บันทึกไว้ประมาณเกือบ20 นาทีที่แล้วนะครับ กิจกรรมเดินไปรัฐสภาโดย People Go Network ร่วมกับนักศึกษาประชาชนเพื่อเรียกร้องแก้รัฐธรรมนูญวันนี้ครับ นี่ฮะ นี่นะครับ ก็เริ่มแล้วครับ ไม่แก้ก็ออกไป ลองดูแฮชแท็กนี้หน่อยครับ ไม่แก้ก็ออกไป วันนี้ก็รัฐธรรมนูญต้องแก้ไขประชาธิปไตย มาจากประชาชน ม.เกษตรขอเชิญชวน เดินขบวนสู่รัฐสภาร่วมกับคณะ รณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนครับ นี่ฮะ เหมือนกันฮะ อันนี้ที่ม.เกษตร ก็คือ เชิญชวนน่ะ ก็คือม.เกษตรก็ม.เกษตรศาสตร์ก็เชิญชวนนักศึกษามาร่วมนะครับ แล้วก็พ่อขุน ไม่หนุนรัฐธรรมนูญโจรก็เชิญชวนมา ร่วมกันเหมือนกันครับ นี่ฮะ อันนี้ฮะ ก็แฮชแท็กนี้ก็แรงนะ ไม่แก้ก็ออกไปนี่ครับ นี่ 25 นาทีที่แล้วนะครับ แฮชแท็กนี้ ก็มีแจมกับนี่เหมือนกันนะฮะ เสื้อดำจะยำเผด็จการนะครับ นี่ฮะ รัฐธรรมนูญต้องมาจากประชาชนครับ นี่ครับ นี่เป็นบรรยากาศนะฮะ อันนี้ 8 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ 8 ชั่วโมงที่แล้ว ของม.เกษตรนะครับ ม.เกษตร KU Daily นะฮะ เป็น Twitter ของนักศึกษานะครับ ขอชี้แจงการเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นการรวมตัวเฉพาะกิจของเครือข่ายนิสิตนักศึกษาโดยไม่มีองค์กรนำ ส่วนเจ้าของงานคือครช.และ People Go แค่ 2 องค์กรนี้มีเครือข่ายสนับสนุนหลายกลุ่ม AI Law นี่พวกนี้นะฮะ ที่เห็นนี่นะครับ อันนี้ของอะไรอ่ะอันนี้สนช.นะ ถ้าโปสเตอร์นี่นะครับหมดเวลา โปสเตอร์หรือแบนเนอร์เนี่ยหมดเวลาของโจรปล้นชาติสนช.คูณครช.นี่ครับสนท.ขอเชิญ นักเรียน พี่น้องนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนผู้รักประชาธิปไตยทุกคนนัดรวมพลประชาชนเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญ 60 กับครช.นะครับ นี่รัฐธรรมนูญต้องมาจากประชาชนครับต้านรัฐธรรมนูญโจรครับนี่ฮะ เดี๋ยวไม่แก้ก็ออกไปเดี๋ยวแฮชแท็กนี้กำลังดี นี่26 นาทีที่แล้วนะครับ อันนี้ตั้งขบวนนะครับตั้งขบวน มาดูแบบล่าสุดหน่อย แฮชแท็กไม่แก้ก็ออกไปนะครับ ท่านใดว่างก็เข้าไปร่วมค่ะ ไม่แก้ก็ออกไปครับ พี่มาถึงแล้วทักหากันได้นี่30 นาทีที่แล้วนะครับ ครับก็ขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ บันทึกไว้นะครับ 9:02 น.ศุกร์ที่ 13 มีนาคม 2563 ครับขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ